เอาละครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง สิบ ที บี สิบ ทาราไบนะครับ แล้วตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่ในเกม พี เอส เอ็กซ์ by S t r o Night นะครับ อ่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราไปสุ่มหาตัวละครเหยากวนอูมานะฮะ แล้วก็หมดไปโคตรจะเยอะได้มาแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเสียตำลึงต่อนะครับ ตำลึงเราก็ตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตำลึงนะครับ แล้วแน่นอนครับว่าวันนี้คลิปนี้เราจะไปสุ่มรูเล็ตนะครับ เพื่อที่จะหา skill จิตของเหยากวนอูนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะสุ่มแบบรวดเร็วเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าในระหว่างที่ผมอัดเนี่ยมันก็จะมีอของเต็มบ้างอย่างนั้นอย่างนั้นอันนี้บ้างนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณ ห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มกันไปเรื่อยๆนะครับ มาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผมนะฮะ อ่ะลุยครับผม โอ้โห แล้วก็เรียบร้อยครับผมนะฮะ เราได้มาแล้วครับผม skill จิตเหยากวนอูนะครับผมนะฮะ แล้วก็เหลือรูเล็ตอีกตั้งเยอะนะครับ โอ้โหนะ ถือว่าคลิปนี้หมดไปไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ แล้วถือว่าคุ้มเลยนะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะ จิตเหยากวนอูนะครับผมนะฮะ ซึ่ง บอกไว้เลยนะครับว่า skill ค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับผมนะฮะ skill จะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมน่าจะไปสุ่มหาอาวุธของเหยากวนอูต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you นะครับสวัสดีครับ